ข้าจะสับเจ้าเจคอบนั่นให้เป็นชิ้นๆซะ
เจคอบอย่างนั้นเหรอ
ข้าต้องไปแล้ว อันนี้ให้เจ้านะ
นี่ก็คือความรักอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่รู้ แต่ว่าเขาก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ปฏิบัติดีต่อข้า ไม่ได้ ถ้าเอริกไปหาเจคอบจริงๆ เขาจะทำลายเขาแน่ เมเดลอาจจะโกหกก็ได้ เจคอบไม่ได้มั่นหมายกับข้านะ ขอเธออย่าทำอะไรเขาเลย
เจ้ากำลังขอร้องข้าแทนเขาอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่นะ ข้าก็แค่คิดว่านางกำลังพูดโกหก เรื่องนี้ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
ส่งพวกเอลฟ์ไปสืบข่าวดูเดี๋ยวก็รู้นะ ไม่ว่าจะยังไง เจ้าก็เป็นลูกสาวของพวกเขา เรื่องมั่นหมายก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย เจคอบคนนั้นคือหัวหน้าของกลุ่มอัศวินฮาวลิง พวกเขาล้วนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ดังนั้นการจะค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาจึงไม่ใช่เรื่องยาก
ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่พอใจนะ
ไม่ต้องกังวลไป ข้าเคยได้ยินเรื่องของผู้ชายคนนี้มาแล้ว ความเป็นไปได้ที่คนประเภทนี้จะขอสัญญาแต่งงานจากมนุษย์ มีเพียงทางเดียวเท่านั้น นั่นก็คือต้องมีใครสักคนแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างกับเขา ดังนั้นแล้วจะต้องมีโอกาสให้เจ้าได้ลงมือแน่ เจ้าเป็นของข้า คนอื่นอย่าแม้แต่ที่จะคิดได้ยินแล้วใช่ไหม
ผมของเขามีกลิ่นเลือด ข้าสามารถทำผมให้ท่านได้ไหม จู่ๆดวงตาของเขาก็สดใสขึ้นมา นี่หมายความว่าเขาตกลงแล้วสินะ
เสร็จแล้วเจ้าเริ่มได้เลย
พอเขาถอดชุดเกราะออกทีไรก็ดูเด็กลงทุกทีเลย ข้าจะเริ่มทาน้ำมันลงบนผมของท่านแล้วนะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่ง้อยากอะไรหรอกนะ มันก็คือความชอบที่เขามีต่อข้า ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่นะ พวกเจ้าคิดว่าช่วงนี้เขาเป็นอะไรไป อีกเดี๋ยวก็ไม่อนุญาตให้ข้าทำอาหารให้โรดี้กิน เดี๋ยวก็ไม่อนุญาตให้ข้าให้อาหารสัตว์
ทำอาหารให้คนอื่นกิน และก็ยังหวีผมให้แมวอีก ทำไมถึงปฏิบัติดีต่อข้าคนเดียวไม่ได้นะ เรื่องพวกนี้ควรที่จะทำเพื่อข้าเพียงคนเดียวนี่
ฝ่าบาท ท่านมาแล้ว ทำไมเขาดูเหมือนว่าไม่มีความสุขอีกแล้วล่ะ จะง้อเขาอีกดีไหม ท่านดูลวดลายของผีเสื้อตัวนี้สิ มันดูคล้ายกับดวงตาของท่านมากเลยนะ สีฟ้าเหมือนกันเลย
เป็นข้าที่งดงามหรือว่าผีเสื้อตัวนี้